คนครับคลิปนี้ครับมาอัปเดตผลบอลพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับใน week ที่ ห้า กันนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ผลวันเสาร์ก่อนเลยนะครับแหมวันนี้บอกก่อนเลยว่าทีมใหญ่เนี่ยเก็บ สาม คะแนนกันได้เกือบหมดนะครับยกเว้นนิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาดูผลกันเลยครับคู่แรกครับเวสต์แฮมแพ้ให้กับเชลซีศูนย์ประตูต่อสามครับคู่ที่สองครับลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธสามประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สามครับแอสตันวิลล่าชนะวูฟแฮมตันสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สี่ครับสเปอร์ชนะเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่ห้าครับฟูลแลมชนะนิวคาสเซิลสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่หกครับเลสเตอร์ซิตี้เสมอกับเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่เจ็ดครับเซาท์แฮมป์ตันเสมอกับอิปสวิชทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและคู่สุดท้ายครับคริสตัลพาเลซครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนผลของวันอาทิตย์นะครับทุกคนก็จบลงด้วยการเสมอกันทั้งสองคู่เลยนะครับก็มีไบรตันเนี่ยเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อสองก็มีดราม่าทั้งคู่เลยนะครับส่วนแมนซิตี้ก็เสมอกับอาร์เซนอลสองประตูต่อสองครับทุกคนครับตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนอันดับกันเกิดขึ้นนะครับใน top five นะมาดูที่จ่าฝูงก่อนตอนนี้จ่าฝูงก็ตกเป็นของแมนซิตี้นะครับมีสิบสามคะแนนเนาะอันดับสองเป็นลิเวอร์พูลมีสิบสองคะแนนครับอันดับสามเป็นแอสตันวิลล่ามีสิบสองคะแนนอันดับสี่เป็นอาร์เซนอลครับมีสิบเอ็ดคะแนนและอันดับที่ห้าครับโอ้โหนี่มายังไงเนี่ยสำหรับเชลซีนะครับมีสิบคะแนนครับส่วนในโซนท้ายตารางตอนนี้นะครับจ่าฝูงแดนใต้เนี่ยก็ตกเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีเจ็ดคะแนนนะแล้วก็สำหรับทีมนะครับที่น่าเป็นห่วงในช่วงนี้เลยมีสามทีมด้วยกันนะครับก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับโอ้แข่งไปห้านัดมีแค่หนึ่งคะแนนเองเอเวอร์ตันตามมานะครับก็มีหนึ่งคะแนนและอันดับสุดท้ายครับวูฟแฮมป์ตันมีหนึ่งคะแนนเหมือนกันครับ ทุกคนดาวซัลโวใน week ที่ห้าเนี่ยมันโหดกันจริงๆนะครับยิงกันกระจุยกระจายเลยครับแล้วก็ ในห้าอันดับเนี่ยมีอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะอันดับแรกเนี่ยนะครับก็ยังเป็นของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับที่ซัดเพิ่มไปอีกหนึ่งประตูนะครับในเกมพบกับอาร์เซนอลเนาะตอนนี้ก็เท่ากับว่ายิงไปทั้งหมดสิบประตูครับอันดับสองเนี่ยเป็นหลุยส์ดีอาร์ตครับก็ซัดเพิ่มไปหนึ่งประตูเหมือนกันตอนนี้ก็ยิงรวมที่สี่ประตูครับอันดับสามเป็นจอห์นดูรันครับโอ้โหเด็กคนนี้ฟอร์มกำลังฮอตเลยนะครับก็ซัดไปทั้งหมดสี่ประตูด้วยกันครับอันดับสี่ครับนิโคลัสแจ็กสันนี่นะครับนี่ที่มีการเปลี่ยนขึ้นมาแทนมาดูเอเก้เนาะก็ซัดไปทั้งหมดสี่ประตูครับและอันดับที่ห้าครับเป็นไบรอันเอมบริโมครับก็ยิงอีกแล้วนะสำหรับต้องบอกว่าเป็นหน้าต่ำของทีมนะสำหรับไบรอันเอมบริโมเนาะซัดไปสี่ประตูครับทุกคนครับก็ผ่าน week ที่ห้ากันแล้วเนาะเราก็ได้เห็นศักยภาพของทีมใหญ่แล้วแหละนะครับว่าเฮ้ยทีมที่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเล่นบอลในลีกไหวหรือเปล่านะครับก็อย่างที่เห็นครับสรุปแล้วฟิตเต็มถังกันแทบทุกทีมเนาะทุกคนแต่อาทิตย์นี้มันที่น่า ตกใจที่สุดนั่นก็คือเชลซีนะครับโอ้โหมันมายังไงเหมือนคลื่นใต้น้ำเลยมาเงียบๆนะครับขึ้นมาอยู่ใน top five แล้วในตอนนี้นะสัปดาห์นี้ทุกคนไม่มีบอล ยู ซี แอล นะครับก็เป็นบอลถ้วยคาราบาวครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ให้ในช่วงท้ายคลิปนะฮะตามนี้เลยเนาะอย่าลืมนะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ